นายบัณฑิต พลอาษา เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ปัจจุบันอายุ ห้าสิบสี่ ปี ประวัติการศึกษา นายบัณฑิต พลอาษา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกดนตรีศึกษา จากวิทยาลัยครูอุบลราชธานี สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท หลักสูตรศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชธานี ประวัติการรับราชการ นายบัณฑิต พลอาษา เริ่มรับราชการเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ที่โรงเรียนบ้านพึ่งวิทยาคม ตำบลบ้านพึ่ง อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เริ่มดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนหนองโพธิ์วิทยา ตำบลโดมประดิษฐ์ อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี และเริ่มดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนดงสว่างวิทยา เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับคำสั่งแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนสิรินธรวิทยานุสรณ์
อย่ากลับคืนคำเมื่อเธอย้ำสัญญา อย่าเปลี่ยนวาจาเมื่อเวลาแปรเปลี่ยนไป ให้เธอหมายมั่นคงแล้วอย่าหลงไปเชื่อใคร เดินทางไปอย่าหวั่นไหวใครกลางกัน มีดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทอง กระจ่างคันลองให้ไฟปองและสร้างสรรค์เมื่อดอกไม้แย้มบานให้คนหานสู้ไม่หวั่น คือรางวัลแด่ความฝันอันยิ่งใหญ่ ให้เธอ บนทางเดินที่ม ขวากน้ำ ถ้าเธอครามถอยไปฉันคงเกิด ฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอ เพียงตัวเธอไม่หนีไปเสียก่อน จะปลอบดวงใจให้เธอหายร้าวราน จะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอน จะเป็นสายน้ำเย็นดับกระหายยามโหยอ่อน คอยอวยพรให้เธอสมดังหวังได้ นิรันดร์ บนทางเดินที่มีขวากน้ำ ถ้าเธอครามถอยไปฉันคงเกิด ฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอ เพียงตัวเธอไม่หนีไปเสียก่อน จะปลอบดวงใจให้เธอหายร้าวราน จะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอน จะเป็นสายน้ำเย็นดับกระหายยามโหยอ่อน คอยอวยพรให้เธอสมดังหวังได้ นิรันดร์ดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทอง กระจ่างคันลองให้ไฟปองและสร้างสรรค์เมื่อดอกไม้แย้มบานให้คนหาสู้ไม่หวั่น คือรางวัลแด่ความฝันอันยิ่งใหญ่ ให้เธอ